เสียงมันเข้าไอ้นี่
ระวังดูดีจะมีแดก
เดี๋ยวเราดูมันตัดเชื่อมนะ ACO อ่ะ พี่รอดูเลย สี่คนเรามันไม่ลงอ่ะ เดินเป็นโบ๊ะ
เอาหัวมันคืนเอาหัวมันคืนเออ เกมเริ่มแล้วเกมเริ่มแล้วเกมเริ่มแล้ว
ระวังยาตัด
ที่หลังอีก
บอม
เนี่ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บอมกับหลุมบอมกับหลุม
เออผมแหลกว่ะ
เตรียมมาเตรียม
บอมบีบอมบี
เอาเลยพี่ผมแหลก
โอ้โหไอ้เหี้ยเข้าไประเบิดใส่ โอ้
เดินหน้า
เล่นลึกนะนั่น นี่เราเตอร์ กี่ตัว
แหลกว่ะกูแหลก
Bomb has been planted.
โอเครอช่วยนะรอช่วยนะให้หน้าเข้า ดูระหว่างสองทางก็ได้
ก็ไม่ก็ได้ไม่ปิดวิวดิ
ไม่ดูเองอะชัวร์กว่า มันซ่อนหัวพอ
พี่นันแอบหลังกล่องก็ได้
หลังมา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 
เข้าพร้อมกัน
หมุนซ้ายนะ
อย่าหลังมาหลังมาหลังมา หลัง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 
Double kill.
ใช้หูฟังอะไรอ่ะ
ต่างวางก็ดู
ก็เมื่อกี้มันเดินมาจากข้างหลังไง
เสียงมันหลุดประตูหน้าเอ
แต่ผมว่าเสียงมันหลุดประตูหน้าเอ
เดี๋ยวมาจากข้างหลัง
เชื่อมเอเชื่อมเอ
โอ้โห เรียบ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เราไม่ร้อยสอง
เวอร์จัด
เกี่ยวไม่
ยาว
โอ้โหไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไม่เป็นไรหรอกคนเดียวชิวๆกี่ตัววะ
เมื่อกี้โดนหายเลยงงว่ะ
ยิงถังไม่แตกไอ้เหี้ย
โอ้
เชื่อมเอลดันแล้วนะ
โอ้ปลาระเบิดไปนู่น
โอ้ยไอ้เหี้ยสองตัวนี่หว่าคุณว่าตัวเดียวกัน
อย่าไม่เอาสองยัดผมสองตัว ไอ้เหี้ยมันฝันผมนั่นแหละ
ใครเล่นปืนไกลดูตรงตัดให้มันผมเลยดิไม่รู้ว่ามันตัดเปล่า
เชื่อมตัดป่ะ
ตัดเชื่อมตัดเชื่อม
มันยิงกันเลยครับ
โหดูแม่งยิงดิ
มีอีก
ชอบกดตีนจะโดนหัวงงว่ะ
เชื่อม เอ้ยเชื่อม
เห็นปะเห็นปะผมบอกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยมัน
โอ้ยเหี้ยเกิน
เล่นเชื่อมเอาลงมันยากอะ
คาเฟ่อะพี่ห้องน้ำ
ไม่ได้รอเพื่อนอยู่รอเพื่อนทำเกมฝั่งอื่นอยู่ใน A ตัวหนึ่งนะ
ที่วางเจ็บเพียว
จะบอกก็เดินมายิงกูเลยนะ A 2นะ A 1นะ ลงไปกลางละ
ทองสี่พี่ไปหลุมเจอเพียว
เออ
ไม้หนึ่งนะระวัง
เจอหลุมเจอ ลูกผู้ชายอะ
เออ
หลังเออีกตัวหนึ่งนะ ปืนพกยิงถัง
สวยครับ เพื่อนเข้าบีได้นะ
ตรงนั้นกี่ตัวละ
ห้องไม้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 เพียววางได้ปะเพียววางได้ปะเพียววางได้ปะ
โอเคได้ป่ะ ตัวนี้ โยกเชื่อมมะ
เหลือโป๊ะสองคนนะ
เฮ้ยบอมเอ้ย
วางได้ป่ะวางได้ป่ะ
L L L L
วางเลยวางเลย
วางได้
เจ็บเจ็บเจ็บโดนระเบิดเจ็บมาก
มันเหลือตัวเดียวเอง
โอ้ยเหี้ย45 นัดนับผิด
เจ็บนะเจ็บนะเหลือหนึ่ง มันยิงไม่เดียวตาย
ร้อยอะ
เชื่อมเอามันลงยากว่ะพี่
ทำไมมันถึกจังวะ
เนี่ยไอ้แค่เนี่ยยิงเวอร์มากอ่ะ
เชื่อม
มันถึกด้วยนะ
ผมบอกแล้วเชื่อมอะ
เชื่อแม่งผมตัดแม่งสองรอบไอ้ยังงงเลยเฮีย
เชื่อมมันยิงโคตรแข็งอะ
เป้ามันกดตีนนะแต่งัดหัวเราเฉยเลย
เชื่อมเอ ตัดนะเชื่อมเอสองเชื่อมเอสอง
ผมไม่
ไม่เห็น
โหเชื่อมสองตัวเลยทีนี้
ฝ่ายยิงเหรอ
ปลา
พี่ยังกลับเลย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 
ปล่อยพี่
เยอะจัด
ปลาไปไหนอย่างนี้
บอย ดักรอเลยดีกว่าคาเฟ่เชื่อม
โอ้ยไอ้เหี้ย
กลางตวง
กลางหนึ่งว่าไม้ซากนะตัวผีซาก
ดูแล้ว
ไม่มาแล้วบอม
หน้าบวก
สามตัว
โอ้โหห้องไม้ไอ้เหี้ยกูกระโดดเอง
ไอ้เหี้ย ใครมาหลุมอ่ะอ๋อทีมเรา
ที่ไหน
อยู่ไม้สองไม้สอง
ให้เพื่อนปัดเพื่อนปัดไป สวยสวยสวยวางระเบิดวะวางระเบิดหลอกกันปะ
เพียวางเพียวางเพียวางไปเพียวางไป
เออเอออุ้ย
สองสอง
ระเบิดอยู่ไหนวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมุมมันเห็นมุมมันเห็น
มันมาข้างหน้า
ยิงไล่หน่อยยิงไล่หน่อย
ทางเขียวห้องไม้ทางเขียวก็จะห้องไม้
ต่อล้มระวัง สวยสวยสวย
สวย สุดท้ายสองหนึ่ง
ทางเขียวทางเขียว ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อุ้ย เก็บว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
เฮ้ยแอบแอบแอบไว้
แปลกๆอยู่ อย่าวัดอย่าวัดอย่าวัด
โอ้ยที่นี่
ไอ้เหี้ยมันยิงสองมุมพร้อมกันเลยน่ะเมื่อกี้
ปล่อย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 เพื่อนปล่อยเพื่อน
มุดมาเหรอ
เออนั่นแหละ มันยัดพี่
สวยสวยสวย
สวย เย้พี่เลี้ยงใส่แว่นกอดอกอ่ะนะ
มันยิงสองมุมพร้อมกันเลยนะเมื่อกี้ ยิงมุมออกกับมุมโดดอ่ะ
เอ้ยใครไปตัดเชื่อมเอก็ตัดเลยผมฝ่อแล้ววะ
เหี้ย
ตัด
<laughs>
ห่วย
เชื่อม
เอ็นดู
เชื่อมเอนะ
โอเคค่ะ ปาระเบิดแก
ดูดิ ไอ้เหี้ย
โอ้เที่ยวผมเกือบตาย
ระเบิดกูท้อเลย
ก็จะไปกล่องสี่วะ
ปาไป ปาเลยได้ลูก
เออเออลุม
หัวนะ
มึงรู้ดีจังวะไอสัตว์
ถอยไหม
มันรอ มุมเลยนะ ซากแล้วแหละโดนไป3-4 เมตรอยู่ ระวังกลางไหลด้วย
3-4 เมตรผมเจ็บคน
เอลตัว
สามตัว
โดนกระโดดกระยิงโดนปะ
รวมเพื่อนนี่วะ
โคตรแรงเลย
ไอ้เหี้ย
UL เจ็บเจ็บอยู่ เกียโคตรแรง
โอ้โห ไอ้เหี้ยกูสวนไงอ่ะ
โคตรถึกโคตรแรง
กูไม่ได้สวน
ไอ้ที่เนี่ยสงสัยก่อ20ป่ะ
โคตรแรง
L
เราลองโดนแฮ็ก ที่หวัง
เข้าไม้เข้าไม้ตัวเข้าไม้ตัวละ
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยเลือดไปเที่ยว
สามสองเนี่ยอยู่ของสองตัวพี่
ไป
เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
โอ้โหคู่หมดหน้าหี
ครบแล้วครบแล้ว
ไอ้เหี้ยเห็นมันยืนนิ่งป่ะ
นี่มันลงมาหาพี่แล้ว
L
ได้ดู
3 2 1โบ๊ะ
มันรู้แล้ว
3 2 2 2 นิด
มันเนียนอยู่มันเนียนอยู่